เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า Toyota vios ราคาถูกๆนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้เลือก กันนะครับคันนี้ 39,000 บาทนั่นเอง ไปบิวขายบิวใช้งานหรือจะไปทำอะไรก็ได้ครับ vios 39,000 บาทครับ เครื่องติดวิ่งได้แอร์ครบเอกสารชุดโอนครบนะครับ 39,000 บาทเล่มครบนะครับ บอดี้ก็โอเคนะครับ ตัวอ่างรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ แม็กสวยด้วยสีสันมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับมีแตกมีลอกบ้าง ห้องเครื่องก็ เดิมๆครับตัวเครื่องเดิมๆเลย ตามนี้เลยนะครับภายในเบาะ ด้านหลังเบาะเดิมไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานด้านหน้าหุ้มหนังไว้ เกียร์ออโต้แอร์เย็น ตีราคาเป็นซากเลยครับ 39,000 บาท ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้า ลดราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ